สวัสดีครับสายช่างทุกท่านเจอกันอีกแล้วนะครับ ครับคนชอบเล่นบล็อก ราคาถูกนะครับวันนี้ก็ได้สั่งมานะครับเดี๋ยวจะแกะกล่องให้ชม สั่งมาใน Lazada นะครับ ในราคาไม่ถึงแปดร้อยนะครับ ทางเชียงใหม่ นี่นะครับ มาดูพร้อมกัน นี่กล่องเปล่านะครับผมสั่งตัวเปล่ามา เพราะว่ามีแบตอยู่แล้วนะครับ แบตคล้ายๆแบตมากิต้านะครับดูพร้อมกัน นะครับเป็นสีแดงนะครับ แดงแต่เลย นะครับทรงนี้ หากินได้หลายสีนะครับ ดูไปก็เหมือน ตัว ทานสุนะครับสีเขียว น่าจะค่ายเดียวกันนั่นแหละแต่เปลี่ยนแค่สีนะครับใครชอบสีอะไรก็หาเลือกซื้อเอานะครับมีทั้งแบบตัวเปล่าแล้วก็ มีแบตด้วยครับพร้อมลูกบล็อก แต่มันก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ตัวนี้ออกสีแดงดำนะครับ ก็คุณภาพน่าจะตามราคานะครับ ของถูก แล้วก็ ตัวนี้เขารับประกัน หนึ่งปีนะครับร้านนี้ร้านเชียงใหม่เนี่ย แน่นนะครับแน่น ไม่ยอกไม่โคนไม่คลอน นี่นะครับตูด แน่นนะครับเดี๋ยวผมจะหาแบตมา ลองฟังเสียงดูนะครับ ผมก็ว่าเหมือนกับทั่วๆไปนะครับ เขาบอกว่า หกร้อยนิวตันเนี่ยดูแล้วมันไม่ถึงหรอกครับ ทรงนี้สภาพนี้ราคานี้ก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบหรือสามร้อยแปดสิบนี่แหละครับ แต่ก็เหลือเฟือเพียงพอน้ำหนักไม่เยอะนะครับ ประมาณ ไม่ถึงกิโลนะครับ น้ำหนักเบานะครับตัวนี้แต่ถ้าใส่แบตก็ประมาณโลกว่า นะครับแบต แบตผมมีต่างหากนะครับแบตเทียบแบต จากร้านอื่นมีมาแล้ว แบต ใช้แบตทรงนี้นะครับ แน่นเอียดเลย เห็นนะครับ มันปรับได้สามโหมดนะครับ ขันเข้าสามโหมดนี่ขันเข้านะครับ หนึ่ง สอง ตามนะครับ นี่สถานะแบต ไม่รู้จะใช้งานได้เปล่า หรือว่า สีหลอกก็ไม่รู้ แล้วการออกนะครับ ออกยาวนะครับการออก หรือว่าจะคันออกแบบ กันน็อตหลุดกันน็อตร่วงนะครับ นี่ครับโอเค หกร้อยไม่ถึงหรอกครับ แต่ก็ โอเคนะครับ ตามราคานะครับ ใครชอบของถูกก็หาซื้อได้นะครับ ชอบสีชอบอะไร ก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับ ผมลอง เดี๋ยวลองไปเทสดู ผมว่ามันจะเหมือนกันแล้วครับ กับตัวสีเขียวทันสุ แต่ตัวนี้สีแดงมันจะแจ่มกว่าหน่อย สวย นี่นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ยี่ห้อ